พัทยาจังหวัดชลบุรีเป็นหนึ่งในพื้นที่ทำงานของมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการหรือสวิงพบข้อมูลว่ามี sex worker หรือพนักงานขายบริการทั้งหญิงและชายมากกว่า 50,000 คน สถานการณ์ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ทำให้มากกว่า84%ไม่มีงานไม่มีรายได้ จึงเกิดโครงการธนาคารอาหารตระเวนช่วยเหลือจำหน่ายอาหารปรุงสุกในราคาถูก
10 บาท 10 บาทนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มาขนมจีนไปทานนะคะ 10 บาท
อย่างวันนี้ขนมจีนน้ำยาของมูลนิธิถูกนำมาวางขายย่านศูนย์รวมบาร์ร้านนวดและร้านอาหารในกลุ่ม sex worker ชายในราคาถ้วยละ10 บาท เพราะจากข้อมูลพบว่าส่วนใหญ่คนอาชีพนี้ตกหล่นจากการได้รับความช่วยเหลือและมาตรการเยียวยาจากภาครัฐ
Food truck นี้ก็คือเป็นอาหารเคลื่อนที่ แล้วก็ให้ประชาชนในพื้นที่เมืองพัทยานะครับ ใครก็ตามที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ได้ทานอาหารในราคาเพียง 10 บาท ความเดือดร้อนจากครั้งที่แล้วจนถึงครั้งนี้ยังต่อเนื่อง เรายังพบว่าสถานประกอบการหลาย ๆ หลาย ๆ แห่งครับ ยังคงปิดอยู่มากกว่า 50%
หญิงคนนี้เดินทางมาขายบริการเป็นเวลา 22 ปี และเป็นหนึ่งในอีกพันกว่าคนที่มูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการรวบรวมข้อมูลว่าเป็นกลุ่มรับงานอิสระไม่สังกัดสถานบริการในเมืองพัทยา เธอบอกว่าเริ่มต้นยืนเรียกลูกค้าริมชายหาดในยุคแรก แต่หลังจากอายุเพิ่มมากขึ้น ต้องเปลี่ยนสถานที่ยืน หลังโควิด -19 ระบาดค่าบริการลดลงเหลือเพียงหลักร้อยเท่านั้น
ตอนนี้เหรอ ก็300นะ
อันนี้คือแขกต่อหรือว่าเราลดเอง
แขกต่อสิ แขกแบบว่าไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ย เราก็คุณได้เท่าไหร่เขาก็บอกว่าให้ราคานี้ไปไหม เรามีสิทธิ์เลือกแขกแต่เราไม่มีสิทธิ์เลือกราคา
ด้วยรับงานอิสระทำให้เธอต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยทั้งการพิจารณาเลือกรับลูกค้า คุยข้อตกลงที่ชัดเจน และป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งเธอมองว่านี่เป็นความรับผิดชอบหนึ่งของอาชีพ
ถึงเราจะทำแบบนี้เราก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เราทำเพื่อครอบครัวเราพวกพี่เป็นคนเทาๆอย่างเงี้ย ก็ต้องทำแบบนี้ไปแต่ถ้ามันมีไฟสว่างมา เขาให้จดทะเบียนลงทะเบียนอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะ พี่ก็กล้าไปนะ
จากพัทยาทีมข่าวตระเวนสำรวจในพื้นที่กรุงเทพมหานครตามข้อมูลที่ได้จากมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการที่ระบุว่าหลังสถานบันเทิงปิดให้บริการเพราะผลกระทบจากโควิด -19 มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยหันมารับงานอิสระมากขึ้น และทันทีที่มาถึงถนนราชดำเนินทีมข่าวพบกับผู้หญิงตามลักษณะที่ได้ข้อมูลจึงทดลองลงไปสอบถาม
ชั่วโมงหนึ่ง160ค่าตัว400ลดลงกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ถูกแล้วเหรอ
มันมีอีกโรงแรมนึงอ่ะมันแค่80 บาท
80 บาท
มันไม่ค่อยสะอาดคือไปนั่นก็ได้ไปนั่นก็ได้ค่าโรงแรมก็จะถูกลง
อืม อืม เลือกแขกไหมอ่ะเอาเลือกได้หมด
เลือกสิถ้าวัยรุ่นไม่เอา
วัยรุ่นก็ไม่เอา
วัยรุ่นกับพวกที่ออกมาจากคุกอย่างเงี้ยไม่เอา
อืม
เสี่ยง
ผลสำรวจของมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการใน2พื้นที่พบข้อมูลที่น่าสนใจว่าอายุต่ำสุดอยู่ที่ 13 ปี สูงสุด 78 ปี และเป็นการรับงานอิสระเพิ่มมากขึ้น ซึ่งทำให้รูปแบบการขายบริการมีความซับซ้อนมากขึ้น ผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการระบุว่าการที่อาชีพ sex worker ยังถูกตีตราว่าเป็นอาชญากรรม เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยยังไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้
ในทางเป็นจริง จำนวนของผู้ที่เข้ามาทำงานในอาชีพนี้เพิ่มมากขึ้นรูปแบบสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นั่นก็เท่ากับว่าไอ้กฎหมายที่มีอยู่มันไม่ได้มาตอบที่จะแก้ปัญหาที่มันเป็นสาเหตุของปัญหา สาเหตุที่คนมาทำงานอาชีพนี้ก็เพราะว่าคนมองว่าคนต้องการงานทำคนต้องการมีรายได้ คนมองว่านี่คือสิทธิ์ที่จะเลือกในการที่ทำงาน แต่ในกฎหมายนั้นออกมาเพื่อที่จะจับ ปรับและปราม ซึ่งมันสวนทาง เพราะการจับและการปราม มันไม่ได้ทำให้คนมีอาชีพหรือมีรายได้
จากข้อมูลพบว่าขณะนี้องค์กรพัฒนาเอกชนที่ทำงานช่วยเหลือคนกลุ่มนี้กำลังรวบรวมรายชื่อ 10,000 ชื่อเพื่อเสนอยกเลิกพระราชบัญญัติปราบปรามการค้าประเวณี 2539 พร้อมเสนอมาตรการอื่นที่ใช้ควบคุมและทำให้คนกลุ่มนี้เข้าถึงสิทธิความคุ้มครองในฐานะมนุษย์เช่นเดียวกับอาชีพอื่นๆ